Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind. Say you wanna leave, ayy, so I let you go. Guessing it was me.
สวัสดีจ้า วันนี้เจอกันดีอีกแล้วนะครับ กับ Survey ฮะวันนี้ดีจะพาทุกคนไป survey ที่ ICONSIAM นะครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นห้างที่ใหญ่มาก เราจะพาทุกคนไปดู The Selected Shop ที่เป็นช็อปที่รวบรวมแบรนด์สินค้าชั้นนำนะครับ ของนักออกแบบหลากหลายทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ รวมไว้มีสินค้าอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดูกันที่สำคัญที่นั่นมีช็อป Black Cactus ซึ่งเป็นร้านเสื้อผ้าของดีเองเดี๋ยวจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันครับผมตามมาครับ เรือข้ามฟากไปฝั่งไอคอน ไม่ค่อยได้นั่งเรืออะไรวันนี้พาทุกคนนั่งข้ามฟากนิดนึงก็ยังดีเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึง ICONSIAM นะครับ จากท่าเรือสี่พระยา ร้อนพอสมควรไป รีบเข้าไปห้างแอร์เย็นๆดีกว่านะฮะ คนก็มาถึงแล้วครับ The Selected Shop นะครับ ศูนย์รวมเหล่าแบรนด์เสื้อผ้าดีไซเนอร์ไทยนะครับ มากมายเราเข้าไปดูกันนะฮะว่าจะมีแบรนด์ไหนและมีเสื้อผ้าไหนที่น่าสนใจบ้าง แต่ที่แน่ๆ มีร้าน Black Cactus อยู่ในนี้ครับผม ในนี้นะฮะก็มีแบบที่จะให้เล่าคร่าวๆเลยนะครับ มันก็จะมีเสื้อผ้า อ่าของข้าวของเครื่องใช้สินค้าที่เป็นว่าไลฟ์สไตล์นะฮะแต่เป็นงานออกแบบจากดีไซเนอร์ไทย นักออกแบบไทยศิลปินไทยนะครับ มากมายทีเดียว ลองดูลองเลือกลองเลือกดู แล้วเราก็มาถึงราวของ Black Cactus นะครับผมซึ่งเป็นร้านของดีเองนะซึ่งอยากนำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันเลย มีเสื้อผ้าหลากหลายนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่ดีใส่นี่ก็เป็นเสื้อผ้าของ Black Cactus นะครับผม และแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สนใจเสื้อผ้าของ Black Cactus นะฮะสามารถมาแวะซื้อได้ที่ The Selected Shop นะครับ ICONSIAM เดี๋ยวว่าจะหาเสื้อไปใส่ออกงานสักงานตัว เมื่อกี้เราก็พาไปเดินช็อป Selected Shop นะครับ ซึ่งมีร้านเสื้อผ้าหลากหลายมากเลย แล้วก็เดินช็อปไปสองสามชั้นกินกาแฟไปนิดหน่อยจนได้ของมาระดับหนึ่งครับผม แล้วกับการพาทุกคนมา survey ที่ ICONSIAM นะครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ด้วยโควิดด้วยคนไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนะครับ ถ้าว่างใครบ้านอยู่แถวนี้ก็ลองมาครับ เดินทางได้หลายทาง รถไฟฟ้ารถเมล์เรือ ลองดูครับผม ICONSIAM ครับ แล้วก็แน่นอนครับทุกๆเย็นบริเวณลานน้ำพุของ ICONSIAM นะก็จะมีจัดโชว์น้ำพุยิ่งใหญ่ตระการตาทุกๆเย็นเป็นเวลาสองรอบครับผม แล้วก็คืนนี้นะครับจบสำหรับ ICONSIAM แล้วนะครับผมวันนี้ยังไงทุกคนที่ดู survey ของเราก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมครั้งต่อไปเราจะพาไป survey ที่ไหนก็รอติดตามนะครับ เราจะพาไปเรื่อยๆพาทุกคนไปดู อะไรก็ได้